เบอร์นี้ก็คือ1 AM นะครับ 1 AM นะ เราก็ไปค้นดูใน Google นะครับว่าเจ้าโค้ดเนี่ย เจ้าโค้ด 1 AM เนี่ยเป็นเบอร์อะไรนะครับ ซึ่งก็ เดี๋ยวต้องไปดูว่าเป็นเบอร์อะไรได้นะครับคราวนี้มาลองวัดดูหน่อยนึงนะครับ วัดดูหน่อยนะ วัดตรงไหนดี สัญญาณพันก็จะน่าจะออกหน่อยๆแล้วนะครับสัญญาณพันก็จะแวบๆออกนะครับ ถ้าใช้เจ้าตัว scope เนี่ยอาจจะจับไม่ทันนะ ผมดูสัญญาณพันเป็นกระแสสลับนะ กระแสสลับนะ ดูที่ตรงนี้นะครับ มันจะปุ๊บปุ๊บขึ้นบ้างอยู่นะครับ เอา3 2 1ปุ๊บนี่ครับ แล้วก็หาย ตัวมิเตอร์เข็มเนี่ยตัวมิเตอร์ดิจิตอลเนี่ยดูไม่ทันนะครับ ก็คราวนี้เราดูที่ไฟ output ออกนะครับไฟ output นะ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู คิดว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้น่าจะคือ1ทรานซิสเตอร์มีปัญหาอยู่แน่นอนนะครับ เราเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ออกก็น่าจะทำงานได้นะครับ ลองดูนะ ตรงนี้ไฟ 220 โวลต์นะครับ เป็นกระแสสลับนะ ลองดูนะ 3 2 1เนี่ยครับ จะแวบแวบ2ครั้ง คือมีไฟออกแล้ว มีไฟออกแล้วก็ตัดการทำงานไปนะครับ ก็เราไปยุ่งเกี่ยวกับขา feedback นะครับ แล้วก็เจ้าตัวขา dead time เพราะฉะนั้น IC ตัวนี้น่าจะไม่ได้เสียอะไร มีสัญญาณพันออกนะครับ มีสัญญาณพันออกมา แวบเดียวครับ ออกมาแวบเดียวแล้วก็ตัดการทำงาน ถ้าดูตามหลักการแล้วเนี่ย feedback นะครับ feedback จากตรงเนี้ยเขาเปิดขึ้นมาทำงานครั้งแรกเนี่ยเขาจะมีสัญญาณพันออกไปก่อน พอออกไปเสร็จนี่จริงๆ น่าจะมีแรงดัน 220 โวลต์พุ่งออกมาด้านนี้นะครับ แล้วก็จะป้อนกลับนะครับ ป้อนกลับรายงานมาที่เจ้าตัวนี้แหละ ไม่ feedback ก็ขา dead time ด้วยกันทั้งคู่นี่แหละครับ ก็สั่งให้ IC นี่หยุดการทำงานไป ถ้าไม่มี feedback นะครับ ถ้าตรวจแล้วไม่มี feedback เขาก็หยุดการทำงาน ป้องกันความเสียหายของวงจร แต่ถ้ามี feedback เขาก็ทำงานยาวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็เปลี่ยน IC ตัวนี้เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวเล็กๆตัวนี้นะ เนี่ยหน้าช็อตระหว่างขา1กับขา3นะครับ โอ้ผมก็มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน เนี่ยครับช็อตนะ เนี่ยครับช็อตยาวเลย เพราะมันทานต่ำ32 โอห์ม ไฟเลยไหลเข้าที่ขา feedback นะครับ แล้วก็หยุดการทำงาน อ่ะ เดี๋ยวผมเขียนวงจรให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนนะ เดี๋ยวก็มาไล่วงจรกันนิดๆหน่อยๆโอเคครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ไล่วงจรแล้วก็เขียนออกมาได้คร่าวๆนะครับ ตรงนี้ก็ขาที่3 feedback นะครับ feedback แล้วก็ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะ ตัวที่เสียไปนะครับ ก็เบอร์นี้นะครับ 1 AM นะครับ แล้วก็ผมหาตัวใหม่มาใส่แล้วนะครับ เป็น 2N3904 อันนี้ก็ไปซื้อจากร้านมาก่อนนะครับ เป็นทรานซิสเตอร์ทั่วๆไปนะครับตัวใหญ่หน่อยนะ ไม่ใช่ SMD นะครับอันเนี้ยใส่แล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็ต่อหลอดไฟต่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทดลองกัน ก็เหตุที่ช็อตก็คือตัวนี้ขา C เนี่ยจะมีไฟประมาณสัก 5 โวลต์นะครับ ตัว 5 โวลต์นะเขาช็อตระหว่าง B กับ C นะครับ เพราะฉะนั้นไฟเวลาเปิดเครื่องขึ้นมานี่ไฟ 5 โวลต์จะวิ่งมาที่ขา B ครับ วิ่งมาก็ มาอยู่ที่ขา FB อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ก็เลยทำให้ IC นี่หยุดการทำงานไปด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าปกติแล้วถ้า IC ตัวนี้ไม่เสียจะเกิดอะไรขึ้น ก็เวลาที่เราเปิดเครื่องปึ้งขึ้นมาสตาร์ทครั้งแรกเนี่ย ขานี้จะส่งแรงดันไฟออกไปประมาณ 4.7 4.8 4.9 โวลต์นะครับ ส่งออกมาที่ขา B ตัวนี้ พอส่งมาที่ขา B ตัวนี้นะครับ เมื่อขา B ทำงานจะทำหน้าที่เป็นสวิตช์ไอไฟประมาณ 4.9 โวลต์ตรงนี้นะครับหรือไฟ 5 โวลต์ตรงนี้ก็จะไหลจากขา C ลงมาขา E ครับ วิ่งมาที่ขา Dead Time นะ ก็จะให้ Dead Time หยุดการทำงาน ก็ ในจังหวะแรกเท่านั้นเองนะครับ ในจังหวะแรกนะ ก็เปิดมาปึ้งนะครับ เปิดปึ้งแล้วก็ stop หรือว่า ส่งพันไปนิดนึงแล้วก็หยุดการทำงานไปก่อนนะครับ จากนั้น สัญญาณพัน จังหวะแรกเนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือจะมีสัญญาณพันออกไปนะครับ แล้วก็จะมีป้อนกลับมา ไม่ป้อนกลับมาที่ขา DTC ขา Dead Time หรือว่าขา Feedback นะครับ ก็คือสัญญาณไฟ 220 โวลต์นะครับ ถ้ามีป้อนกลับมาที่ขานี้นะครับ ขานี้ก็อาจจะทำงานต่อนะครับทำงานต่อ แต่ถ้าป้อนกลับมามากเกินไปเนี่ย ตรงนี้ก็อาจจะหยุดการทำงานนะครับ ถ้าป้อนกลับมากเกินไปก็คือแรงดันเกินอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบดูครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะพาทุกคนวัด สัญญาณพันที่ขา 8 และขา 11 ดูก่อนว่าสัญญาณพันจะเป็นไงนะครับ ตอนนี้ถามว่า ทำงานแล้วแต่ว่าเกิดปัญหาครับทำงานแล้วก็หยุดนะอ่ะลองดูก่อนนะ อันนี้หลอดไฟ 220 โวลต์นะครับ ต่อใช้งานจริงแล้วเรียบร้อยนะลองดูนะ ผมจะเปิดนะ 3 2 1เปิดปั๊บทำงานเรียบร้อยนะครับทำงานแล้วไฟออกแล้วนะ แล้วก็หยุดครับลักษณะนี้นะทำงานแล้วก็หยุดเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าก่อนจะถึงปัญหาตรงนี้นะครับ ก็มาดูสัญญาณพันตรงนี้ก่อนนะครับสัญญาณพันจะออกที่ขา 8 นะ เป็นสัญญาณพันออกมานะครับ3 2 1ปั๊บนะครับ อุ้ย เอาใหม่นะครับเอาใหม่นะ เปิดมาครับ เนี่ยสัญญาณพันออกมาแล้วนะครับออกมาแล้วออกมาแล้วก็หยุดนะครับ ออกมาแล้วก็หยุด ดูสัญญาณพันด้านนี้ครับขา 11 นะ ออกมาแป๊บเดียวแล้วก็หยุดตามหลอดไฟนะครับ3 2 1ครับออกมาแล้วก็หยุดนะเนี่ยหยุดแล้วเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เกิดอะไรขึ้น ผมก็ตามต่อนะครับผมก็ตามต่อแล้วนะตอนนี้ เราซ่อมมาได้น่าจะครึ่งทางแล้วล่ะ ครั้งแรกก็คือสรุปก่อนนะครั้งแรกก็คือเจ้าทรานซิสเตอร์ตัวนี้เสียนะครับตัวนี้เสียก็เลยทำให้IC TL494 นี่หยุดการทำงานไปไม่ส่งสัญญาณพันออกมานะครับ จากนั้นเราเปลี่ยนทรานซิสเตอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยตัวเล็กๆตัวนี้ยังอยู่เลยนะเดี๋ยวออกไปก่อน พอเปลี่ยนไปเสร็จเรียบร้อยก็ทำงานอย่างที่เห็นนะครับคราวนี้นะครับ ทำไมเขาหยุดการทำงานนะครับหยุดการทำงานนี่ก็อาจจะเป็นลักษณะคือไม่มีแรงดันป้อนกลับหรือว่าแรงดันป้อนกลับอาจจะเกินอาจจะไฟสูงอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะมีปัญหา เราต้องไปไล่ชุดป้อนกลับดูอีกทีนึงว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ คราวนี้เรามาวัดสัญญาณไฟดูนะครับ ว่าแรงดันเขาจะได้เท่าไหร่อยากรู้เหมือนกันว่าแรงดันออกที่200ไหมนะครับ คิดว่าน่าจะออก200โวลต์นะ น่าจะออกอยู่ถึงเป็นมัน100กว่าโวลต์เพราะว่าหลอดไฟตรงนี้ติดนะครับ เดี๋ยวลองเช็คดูครับเป็นไฟกระแสสลับนะครับ จะได้เท่าไหร่ จะมองทันไหม น่าจะทันนะ3 2 1 ไฟ245โวลต์ประมาณ245 250โวลต์ลองดูก่อนครับ3 2 1 245โอเค ไฟออกที่245นะครับ ถามว่าไฟออก245แล้วแรงดันตัดไหม ก็ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆคือชุดป้อนกลับนี่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าแรงดันเนี่ย ได้245โวลต์นะครับ ถ้าเอาหลอดไฟออกน่าจะได้สูงกว่านี้นะ ลองดูครับเพราะว่าหลอดไฟเป็นโหลดนะ ตอนนี้ไม่มีโหลดแล้ว ปกติถ้าไม่มีโหลดก็จะไม่ออกสูงมากนะครับ ชุดป้อนกลับน่าจะมีปัญหานะครับ ก็ต้องไล่ชุดป้อนกลับอีกทีนึง ลองดูนะครับ เมื่อกี้215มีโหลดนะ3 2 1 262นะครับ ไม่มีโหลดนี่ขึ้นไปถึง262มีโหลดก็อยู่ที่245เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะไล่วงจรแล้วก็ลองหาดูชุดป้อนกลับเขาจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้น่าจะมีปัญหาในชุดป้อนกลับนะครับ ก็ตัวต่อไปนะโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ไล่วงจรอยู่พักใหญ่เลยนะครับ ก็เจอชุดป้อนกลับของเขานะตรงนี้ก็คือชุดไฟออก220โวลต์นะนี่ที่ผมต่ออยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยที่ผมต่อหลักไว้นะเอาหลอดไฟมาคร่อมไว้ก็คือชุดนี้แหละครับ ตัวเดียวกันนะชุดนี้นะ ก็ดูที่ลายปริ้นนะครับดูที่ลายปริ้นนะก็จะมีแยกออกมานิดนึงจากเจ้าไฟ220ตรงนี้นะครับเอาพุตรงนี้คือเอาพุทแล้วนะ แล้วก็มีแยกลายปริ้นมาปื๊ดวิ่งมาถึงตรงนี้ครับมาลองดูเกิดอะไรขึ้น ดูชัดๆนะครับ วิ่งมาแล้วก็จะเจอตัวต้านทานอยู่ 1 2 3 นะครับ แล้วก็ capacitor 1ตัวนะครับ ตัวต้านทานตัวนี้ 2 ตัวนี้ค่า 224 นะครับ 224 ก็ประมาณ 200K นะ น่าจะประมาณนั้น 200K อาจจะต่ออนุกรมกันนะครับ แล้วก็มีต้านทานตัวนี้ต่อลง ground ตรงนี้เป็น ground นะ ตรงนี้เป็น ground นะครับ ก็คือแบ่งแรงดันนั่นเองนะครับ เขาจะเอาไฟ 220 โวลต์นี้แบ่งแรงดันนะครับ แบ่งแรงดันให้เหลือไม่เกิน 5 โวลต์นะครับ ที่จะส่งมาที่ตัวนี้นะครับ ปัญหาครับ ปัญหาคือไดโอดหายไป 1 ตัว เนี่ยครับ ตรงนี้ไดโอดหายไป 1 ตัวนะ ทำไมจะต้องเป็นไดโอด ตรงนี้เป็นไฟ 220 นะ เนี่ยดูดีๆนะครับ พิจารณาดูนะ ตรงนี้คือไฟกระแสสลับแล้ว เป็นไฟ 220 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นไฟ 220 โวลต์เนี่ย วิ่งมาถึงตรงนี้ก็ลดแรงดันลงไปนะครับ ลดเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าต้องเข้าถึง IC ตัวนี้ไม่เกิน 5 โวลต์นะครับ ตรงนี้เป็นการป้อนกลับ บอกว่าแรงดัน output ได้เท่าไหร่นะครับแรงดัน output ได้เท่าไหร่ สมมุติว่า ป้อนกลับไปที่ 5 โวลต์ 5 โวลต์คือเต็มเลย 220 โวลต์อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สมมุติว่าป้อนกลับแค่ 1 โวลต์ 1 โวลต์นี่ไฟอาจจะไม่ถึง หรือว่ายิ่งป้อนกลับมากแรงดันก็ยิ่งต่ำ หรือว่ายิ่งป้อนกลับน้อยแรงดันก็ยิ่งสูง ก็แล้วแต่เขาจะออกแบบตรงนี้นะครับ แต่ก็น่าจะไม่เกินประมาณ 4-5 โวลต์นะครับ ป้อนกลับคาในคราวนี้ลองดูนะ เพราะแรงดัน 220 โวลต์วิ่งมาตรงนี้ครับ ผ่าน R นะครับ ผ่าน R แล้วก็ R ตัวนี้ตึงลง ground ก็คือเป็นวงจร voltage divider นะครับ แล้วจากนั้นก็จะ rectify ให้เป็นไฟกระแสตรงนะครับเป็นกระแสตรงวิ่งเข้ามาที่ขา dead time ขา dead time นะครับ ขาที่ 4 นะครับ ขา dead time เพราะฉะนั้นแรงดันจะมากจะน้อยเนี่ย ถ้าตรงนี้ไม่พอนะครับ ขา dead time เนี่ยก็จะรับรู้แรงดัน พอรับรู้แรงดันเสร็จไอ้เจ้าตัว dead time นี่ก็จะไป ทำให้เจ้า duty cycle นี่ขยาย จะเพิ่มจะมากจะน้อยนะครับ ซึ่งมีผลกับแรงดันในจุดนี้แหละนะครับ มีผลกับ pulse ทำงานมากขึ้น กว้างขึ้น duty cycle กว้างขึ้น ก็แรงดันก็ออกมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็ป้อนกลับ ตรงชุดนี้เป็นชุดป้อนกลับ เพราะฉะนั้นเอาไดโอดมาใส่นะครับ เกิดอะไรขึ้นไม่แน่ใจไดโอดตัวนี้อาจจะระเบิด นะครับ อาจจะระเบิดเพราะว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้ช็อต เนี่ยตัวเดิมของเขานะ มันมีผลซึ่งกันและกันอยู่นะครับอาจจะลองดูหน่อยนะครับ อาจจะอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเอาไดโอดมาใส่นะครับ ไดโอดก็เป็นไดโอด 1N4148 ก็ได้ เป็นไดโอด rectify ธรรมดาทั่วไปนะครับ rectify ไฟกระแสตรงกลับเข้ามานะครับเดี๋ยวลองดูครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมใส่ไดโอดเข้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทดลองดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ เปิดแล้วจะตัดไหมนะครับ ก็ ง่ายๆก็คือว่า เขาก็จะเอาไฟ 220 โวลต์นะครับ ลดแรงดันลงมานะครับ แล้วก็ rectify ส่งมาให้IC ตัวนี้นะครับ ซึ่งเข้าขาที่ 4 นะ ขา 4 ขา dead time นะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าจะแรงดันจะเข้าไปกี่โวลต์นะครับ เปิดดูก่อนนะ เป็นยังไง ถ้าใช้งานได้หลอดไฟจะต้องติดแล้วก็สว่างยาวไปไม่ดับนะครับลองดูนะ 3 2 1ติดแล้วนะ ติดแล้วก็สว่างยาวนะครับ ตามปกตินะ แต่ว่า ปัญหาที่ตามมานะครับ ปัญหาที่ตามมานะ ลองดูครับ ตอนนี้ต่อโหลดนะ ผมวัดแรงดันไฟกระแสสลับได้อยู่ที่ 105 โวลต์นะครับ 105 โวลต์นะ ก็ชุดป้อนกลับนี่ น่าจะมี ตัว R หรือตัว C อาจจะเสื่อมค่าไปนะครับ ไม่ได้แรงดันตามนี้ ปกติชุดป้อนกลับของ ยี่ห้ออื่นๆนะครับ ผมจะเห็นเป็นตัว trimmer นะครับ เวลาปรับนะ ปรับ trimmer ก็จะช่วยทำให้ปรับได้ละเอียดมากขึ้น ได้ดีมากขึ้นตรงนี้ แต่ตัวนี้ล็อกค่าตัวต้านทานมานะครับ ค่าต้านทานอาจจะยืดค่าหดค่าไป หรือมีคนซ่อมมาก่อนก็ไม่แน่ใจอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้แรงดันตกลงเหลือเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราลอยโหลดลงสิ ผมจะลอยโหลดออกไปนะครับ ลอยโหลดแล้วนะ ลอยโหลดแล้วจะได้อยู่ที่ ยังเหมือนเดิมครับ 107 โวลต์นะ ประมาณ 107 โวลต์ ก็ยังได้เหมือนเดิม 107 โวลต์ คราวนี้เราลองดูตรงนี้ครับ ลองวัดตรงนี้ดูนะ ก็ลองดูว่า feedback ที่ออกจากตรงเนี้ยได้เท่าไหร่นะครับลองดูนะ กระแสตรงนะครับ กระแสตรงนะ อันนี้ ground นะครับ ground ระบบนะ ground ตรงนี้เปิดแล้วนะครับ มาตรงนี้วัดได้ไหม ตรงนี้ อยู่ที่ประมาณ 2.2 โวลต์นะครับ 2.2 โวลต์ เราต้องลดแรงดันไฟลงมานะครับ หรืออาจจะเพิ่มแรงดันไฟขึ้น ผมไม่แน่ใจนะ ก็จะอยู่ ไม่เพิ่มก็ลดนะครับ ถ้าลดลงนี่แรงดันไฟ 220 โวลต์อาจจะเพิ่มมากขึ้น นะครับ น่าจะประมาณนี้นะ เนี่ยประมาณ 2.2 โวลต์ ก็มีวิธีการแก้ไขนะครับ อยู่ 2 ทางเลือกก็คือ 1 ก็เปลี่ยนตัวต้านทานตัวนี้นะครับ ซึ่งค่าเท่าไหร่เราไม่รู้เลยนะ ก็ดูจากค่าเดิมของเขานะครับ วัดแล้วได้เท่าเดิมไหม หรือมีการเปลี่ยนค่าไปมากไหมนะครับ แล้วก็วิธีที่ 2 ก็คือใช้ trimmer นะครับ ใช้ trimmer นะ ปรับแรงดันไฟนะครับ ถ้า ใช้ trimmer นี่อาจจะเป็นการลดแรงดันไฟลงนะครับลดแรงดันไฟเราลองใช้ trimmer ดูก่อนนะ หรือใช้ VR นั่นแหละครับก็คือไฟออกมาตรงนี้ 2.2 โวลต์เนี่ยก็เอา 2.2 โวลต์นี่ ผ่าน VR ตัวหนึ่งหรือผ่าน trimmer ตัวหนึ่ง ก็ลองดูว่าถ้าเราลดไฟลงนะครับจาก 2.2 โวลต์ลดลงไปเรื่อยๆนี่แรงดันเขาจะขึ้นไหม ถ้าแรงดันไม่ขึ้นนะครับถ้าแรงดันไม่ขึ้นก็แสดงว่า เราจะต้องเพิ่มไฟขึ้นมันจะมี2กรณีเท่านั้นเองมีลดกับเพิ่มนะครับ ถ้าเพิ่มนี่ก็อาจ จะต้อง มาเปลี่ยน R เปลี่ยน C ตรงนี้นะครับเอา R ตัวนี้ออกสักตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ VR แทนนะครับก็ปรับได้น่าจะไม่แตกต่างกัน แต่ผมมองแล้วเนี่ย 2.2 โวลต์เนี่ย ถ้าเราลองลดลงจะเป็นยังไงนะครับการลดลงของแรงดันนี่จะมี ผลกับเจ้าขานี้นะครับเจ้าขาที่4นะก็ลองดูเดี๋ยวลองวัดขาที่4ดูครับว่าจะได้แรงดันเท่าไหร่นะ วิธีการวัดนะครับเราก็ใช้มิเตอร์จิ้มแล้วก็วัดที่ขาที่4ไว้ก่อนเลยครับ1 2 3 4ขา4นะ1 2 3 4ขา4ขานี้ขา4ขานี้ครับ อ่ะ โอ้ทำยากนะครับอ่ะเปิดเลยนะ ขาที่4นะครับ เนี่ยขาที่4ได้ 2.3 ก็มาจากตรงนี้นะครับ เนี่ย 2.2 2.3 นะ เนี่ย มันลดแรงดันขา4ลงไปนะครับ ลองลดดูก่อนนะเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือผมใช้ VR นะครับ ก็เอาไดโอดนี้ออกจากไดโอดตรงนี้ก็เข้า VR ไปก่อนนะครับแล้วก็ลงตรงนี้นะครับ แต่ถ้าลดแล้วไม่ได้ลดแล้วไม่ได้ก็ต้องมาเพิ่มแรงดันขึ้นครับคราวนี้เพิ่มแรงดันขึ้นก็มาพิจารณาด้านนี้แทนนะครับโอเค ครับ มาดูผลลัพธ์กันนะครับหลังจากที่ดัดแปลงแก้ไขวงจรนะครับเพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่าต้องใช้ตัวต้านทานเท่าไหร่นะครับถึงจะทำให้ระดับแรงดันลดลงไปได้นะ ก็ต่อลักษณะนี้เลยนะครับไอตัวไดโอดที่อยู่กับปิ้นเนี่ยเอาออกไปก่อนอันนี้ใช้ไดโอดทั่วไปนะครับ 1N4 07 ก็ได้นะครับ ก็แรงดันวิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับกระแสตรงนะ เป็นกระแสสลับอยู่นะยังไม่ได้เป็นกระแสตรงนะครับ ก็วิ่งเข้ามา200กว่าโวลต์น่าจะ220โวลต์หรือ100กว่าโวลต์ก็แล้วแต่นะครับวิ่งเข้ามาด้านนี้นะวิ่งเข้ามาด้านนี้ จากนั้นก็ผ่านVR นะครับผ่าน VR 100K นี่แหละหรือว่า trimmer นี่แหละนะครับ 100K นะแล้วก็ส่งแรงดันออกไปนะครับ ก็ทดลองแล้วใช้งานได้นะครับทดลองแล้วใช้งานได้เดี๋ยวลองดูกันนะ เดี๋ยวลองกันว่าเป็นยังไงนะครับ มิเตอร์อยู่ตรงนี้นะ ปั๊บเปิดเลยนะครับ เรียบร้อยนะ ตอนนี้วัดแรงดันกระแสตรงกระแสสลับดูนะ วัดดูนะครับ ไฟกระแสสลับได้เท่าไหร่นะ ได้ 224 โวลต์นะครับเราสามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับจะเอา250 โวลต์ก็ได้230 โวลต์ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะ ใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็คราวนี้ วัดแรงดันที่ เข้ามานะครับ แรงดันที่จาก 220 โวลต์นี่วิ่งเข้ามาผ่านไดโอดตัวนี้นะครับก่อนจะเข้าไดโอดนะ ก่อนเข้าไดโอดนะครับ ก่อนเข้าไดโอดอยู่ที่ประมาณ 7 โวลต์นะครับออกจากไดโอดแล้วออกจากไดโอดก็ได้ 7 โวลต์นะ แล้วก็ผ่าน trimmer ตัวนี้นะครับเราปรับลงจนได้แรงดัน 224 โวลต์เมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะครับอยู่ที่ 0.4 นะครับ 0.4 โวลต์นะ 0.4 โวลต์เนี่ยวิ่งเข้ามาที่ เจ้าขา DTC นะครับหรือว่าเจ้าขา Dead Time นะตอนนี้ผมสรุปแล้วนะ เนี่ยครับแรงดันประมาณ 220 โวลต์นะวิ่งเข้ามาปั๊บผ่านตัวต้านทานลดแรงดันลงไปนะครับ voltage R voltage divider นะครับแล้วก็ประมาณ 7 โวลต์นะ 7 โวลต์นี้ก็ผ่าน 7 โวลต์นี้ก็ผ่านตัว trimmer ของเรานะครับหรือว่า BR 100K นะเราก็ปรับครับหมุนลงไปเลยหมุนลงไปเรื่อยๆนะครับหมุนจนกว่าเราจะได้แรงดัน 220 โวลต์ตรงนี้นะครับ ก็ได้ประมาณอยู่ที่ 0.4 โวลต์ เพราะฉะนั้นแรงดันที่วิ่งเข้ามาที่ขาเนี่ยนะครับถ้ายิ่งมาก นะครับยิ่งแรงดันมากก็แสดงว่า พันก็ยิ่งน้อยลงนะครับแรงดันที่ออกตรงนี้ก็น้อยลงไปตามเพราะฉะนั้นก็ได้ประมาณ 0.4 นะครับ ก็เราปรับขึ้นขึ้นลงลงได้ปรับเพิ่มปรับหมุนได้นะครับเดี๋ยวเราจะลองดูนะ ก็เดี๋ยวผมเตรียมเครื่องมือนิดนึงก่อนนะครับ โอเคครับเรามาลองดูกันนะหาปากคีบครับปากคีบเพื่อจะ วัดเจ้าตัวนี้นะครับ ลองดูนะเปิดนะครับ3 2 1ตอนนี้แรงดันอยู่ที่224 โวลต์นะครับ เราต่อ trim pot ตรงนี้เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะเราปรับเลยครับคราวนี้เราปรับเลยนะ ลองปรับดูครับ หมุนเจ้า trim pot ตรงนี้เลยนะครับ trimmer ตรงนี้นะ เนี่ยครับ เราหมุนจนถึง230โวลต์ได้นะครับหรือว่า จะหมุนให้ ต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ ผมก็มองไม่ค่อยเห็น นี่ครับหมุนนะ นี่ครับหมุนละ อันนี้ลดต่ำลง มากกว่าน้อยกว่า200นะครับเนี่ย210โวลต์200 209นะครับแล้วก็หมุนได้ครับ หมุนได้เลย การหมุนตรงเนี้ยมันก็จะส่งแรงดันไปที่ขา dead time นะครับขาที่4นะ ขาที่4เนี่ยก็จะมีผลให้ภายใน IC เนี่ยเขาผลิตสัญญาณพันมากหรือน้อยนะครับแคบหรือกว้าง duty cycle นะครับ ผมหมุนขึ้นไปเรื่อยๆนะคราวนี้หมุนละ224 225 230โวลต์ประมาณ230โวลต์ได้ครับ ก็ประมาณนี้สัก230นี่แหละ โดยประมาณนี้ครับ อย่าเกินนะครับ229ก็ได้ประมาณนี้เรียบร้อยครับ ก็ เดี๋ยวเราไปหาปิดก่อนเดี๋ยว power MOSFET หรือ IGBT จะร้อนเกินไปนะครับ ก็ไปหาทรานซิสเตอร์ตัวนี้มาใส่นะครับถ้าหาไม่ได้ก็ต้องพยายามทำให้สวยงามนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะหนักใจอยู่นะหนักใจอยู่ ตรงนี้เราก็ อาจจะใช้ตัวต้านทานล็อกค่าไปเลยนะครับเพราะว่าใช้ trimmer ตรงนี้เราก็วัดความต้านทานว่า มีกี่ตัวนะครับหรือว่าจะใช้ตัว trimmer ตัวนี้แหละต่ออีกทีหนึ่งต่อสายต่ออะไรวัดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ adapt ไปนะครับโอเคครับก็สรุปกันอีกนิดนึงนะครับก็ปัญหาของเครื่องนี้มีอยู่2ส่วนนะครับในส่วนแรกนี่ก็คือ เจ้าตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับเกิดรั่วเกิดช็อตไปนะครับก็เลยทำให้ขาที่3ซึ่งเป็นเจ้าตัวขา feedback เนี่ยมีแรงดันอยู่ตลอดเวลานะครับก็เลยไม่ทำงานนะ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งนะครับอีกปัญหานึงก็คือ เมื่อทำงานแล้วเนี่ย feedback กลับมาไม่ได้นะครับ ไม่มี feedback กลับมาจะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะ ไม่มีไดโอดตัวนี้นะครับไดโอดตัวนี้หายไปนะครับแล้วก็ ก็เลยวงจรก็เลยไม่รับรู้แรงดันนะครับ แล้วก็เปิดแล้วก็ตัดเปิดแล้วก็ตัดเลยพอเปลี่ยนไดโอดใส่เข้าไปเรียบร้อยนี่ก็เกิดแรงดันก็ไม่ได้คงที่เท่าเดิมนะ ก็สืบเนื่องอาจจะสืบเนื่องมาจากเจ้าตัวต้านทานชุดนี้นะครับชุดแบ่งแรงดันนี้มีปัญหาซึ่งผมก็คำนวณไม่ถูกเหมือนกันว่าต้องใช้ความต้านทาน ตัวไหนนะครับซึ่งปกติก็ส่วนมากก็เห็นเจ้าตัว trimmer ตัวนี้นะครับหรือว่าเจ้า VR เล็กประมาณ 5K 10K ตัวนี้นะครับที่ทำหน้าที่ปรับแรงดันตามในคลิปนะ ก็โอเคนะครับก็คงต้องไปหาเจ้าตัวทรานซิสเตอร์เล็กๆตัวนี้มาถ้าหาไม่ได้ก็ต้องตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้คงต้องโยงสายนะครับอาจจะไม่สวยหน่อยแต่ก็ใช้งานได้นะครับก็อยู่ในปิ้นนี่แหละนะครับน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ต่อสายต่ออะไรให้ดูสวยงามเรียบร้อย เพราะว่าถ้าล็อกค่าตัวต้านทานไปเลยนี่บางทีแรงดันขึ้นลงๆเนี่ยตัวนี้อาจจะมีปัญหาครับปรับก็ยากด้วยนะครับถ้าใช้แบบนี้ก็น่าจะปรับได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็สรุปในรูปภาพรวมนะครับประมาณนี้นะ ก็ขาที่สำคัญนี่ก็คือ ก็ต้องไล่ดูให้ดีนะครับ อย่างขา CT RT เนี่ยมีแรงดันอยู่ใช้ scope วัดนี่ก็ถือว่า IC น่าจะทำงานแล้วนะครับ แต่ว่าสัญญาณพันไม่ออก ถ้าสัญญาณพันไม่ออกก็ต้องมาดูขา dead time ขา dead time นี่ปกติก็จะอยู่ประมาณสัก0โวลต์นะครับ0โวลต์นะ แล้วก็ขา feedback ก็อยู่ประมาณ0โวลต์เหมือนกันนะครับ ก็ ขา feedback นี่อาจจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แล้วแต่เขาจะออกแบบวงจรแต่ว่า เจ้าตัววงจรตัวนี้นะครับวงจรตัวนี้นะ ดันมาใช้ขา dead time นะครับในการจ่าย feedback กลับขึ้นมา ขา dead time เนี่ยต้องไปเปิดดูใน block diagram ของเครื่องเขาอีกทีหนึ่งนะครับใน Data Sheet นะ ว่า dead time นี่มากน้อยมีผลยังไงกับสัญญาณพันนะครับ ซึ่งก็มีผลอยู่แล้วนะครับ ในตัวอย่างนี้ dead time น้อยนะครับ สัญญาณพันออกมาก dead time มากสัญญาณพันออกน้อยนะครับ ก็คือค่า dead time น้อย แรงดันไฟ output ออกมาก ประมาณนั้นถ้าเราจะเข้าใจกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันขา 1 ขา 2 ขา 16 ขา 15 อะไรนี่ครับ 1 2 3 4 5 6 ประมาณ 5 6 ขานี้นะครับเนี่ยตัวนี้ที่มีปัญหานะ ก็โอเค ถือว่า ในเคสนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปปรับปรุงให้ดูสวยงามนะครับ แล้วก็ถ้าปรับปรุงแล้วเนี่ยไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใช้งานได้ตามปกติก็ขออนุญาตยุติคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ที่ติดตามรับชมมานะครับ อาจจะนานนะ อาจจะนานขอบคุณครับ สวัสดีครับ